ถ้าสงครามส่งด่วนคือซีรีส์ไทยใน Netflix ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ลักกันวันตายก็คือภาพยนตร์ original Netflix ที่ผมว่าเดือดและดีที่สุดได้เหมือนกัน ใครดูมาแล้วบ้างครับ มาคุยกันหน่อยนะ แบบไม่สปอยกับ จังหวะจะรีวิว ลักกันวันตาย
มึงหนีตอนเนี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรนะ
ภาพยนตร์สุดเดือดไอเดียเจ๋งจากผู้กำกับต้นนิธิวัฒน์ธราธรผู้สร้างเรื่องราวโรแมนติกกลางแพน้ำอย่างคิดถึงวิทยา ที่ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยยังวนกลับมาเปิดฟินกันอยู่เรื่อยๆ สลับโหมดปรับคันเร่งแรงนำเสนอเรื่องราวสุด dark ที่จะพาไปไกลกว่าที่เราคิดด้วยไอเดียที่ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าหากมีการถอนเงินจากบัญชีคนตายมาใช้ได้ เงินมหาศาลที่ค้างอยู่ในระบบได้เปิดช่องโหว่ให้มีการนำเงินออกมา เจ้าทุกข์ก็ตายไปแล้ว ใครจะลุกมาฟ้องได้ เกิดเป็นการปล้นเงินคนตายที่ดิ่ง และจะเปลี่ยนชีวิตของโตและเพชรพนักงานธนาคารที่เหยียบเท้าเข้ากระบวนการนี้ไปตลอดกาล
ประจิตแกตายไปน่าจะ3-4 ปีแล้วมั้ง พี่ก็รู้นี่ว่าบัญชีที่ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบนี้มีในระบบเป็นหมื่นล้านเลยนะพี่ เอามาใช้เองดีกว่าปะ
โอ้โห ดูจบแล้วต้องบอกเลยครับว่าบันเทิงจริงๆ หนัง dark สะใจ บีบทั้งตัวละครและคนดูจนมุมได้อย่างมีชั้นเชิง และเป็นการผูกเรื่องราวของแต่ละฝ่ายมาชุลมุนชุลเกไล่ล่าเสี่ยงชีวิตแลกกับเงินได้อย่างไม่เอาอะไรแล้ว ต้องบอกแบบนี้ครับ แม้ว่าผมจะบอกว่าผมชอบเรื่องนี้ที่สุดของ Netflix ในปีนี้เท่าที่ดูมานะสำหรับหมวดภาพยนตร์ แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าหนังมี position ตัวเองที่เวอร์ครับ เป็นหนังปล้นระทึกขวัญที่มีองค์ประกอบต่างๆที่เหนือจริงพอสมควร คือมันไม่ได้ real ถ้าดูดีๆหนังมันจะมีช่องโหว่เรื่องความสมเหตุสมผลอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้ายอมรับได้แล้วก็ไปต่อกับมันได้ ลักกันวันตายเป็นหนังที่สามารถ present เรื่องราวของตัวเองได้อย่างสนุกสนาน มีความลุ้น มีความหัก แล้วก็คาดเดาไม่ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไง และอีกอย่างที่ลักกันวันตายถือว่าทำได้ดีก็คือการโยนคำถามใหญ่ๆ และสะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างตรงไปตรงมากลับกันมันก็น่าชวนคิดชวนตีความไปในตัว นั่นก็คือการที่มนุษย์ทุกคนจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไป พวกเขาจะมีข้ออ้างอยู่อย่างหนึ่งเสมอว่าทำไปเพื่ออะไร ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือเลว จะยิ่งใหญ่แค่ไหน และถ้าหากทำลงไปแล้ว มันจะพาชีวิตไปอยู่จุดไหน จะรอดต่อไป หรือจะดำดิ่งจนหาทางออกไม่ได้ตลอดกาล ผมชอบเมสเสจนี้ของลักกันวันตายมากครับ
เรียนลูกอะเรียบร้อยไหม
จ๋าคิดว่าเราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่
ยังไงก็ต้องจ่ายไหม
โอเค เรื่องนี้ค่อนข้างรีวิวยาก เอาเป็นว่าผมพูดข้อที่ผมชอบมาทีละข้อแล้วกันครับ อันดับแรกเลยก็คือการแสดงของคุณเคนธีรเดชกับพี่ริววชิรวิชญ์เป็นการ tag team 2พนักงานธนาคารที่ดีมาก คนหนึ่งเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่นนะแบบดีแบบดียอยักษ์กะลันอ่ะ คือทำทุกอย่างได้เพื่อครอบครัว คือทำงานทำโอทีหนัก เป็นไม่เป็นไม่รู้อ่ะ จ้างคนก็จ้างเอา แล้วหนังก็ปูมาครับว่าทำไมตัวละครโตของพี่เคนเนี่ยถึงได้ทุ่มเทขนาดนี้ เอาเป็นว่าผมไม่สปอยไปดูเองนะครับ และด้วยความที่แกเป็นคนดีเนี่ย ซึ่งคนดีส่วนใหญ่ในสังคมแม่งไม่ได้เป็นใครครับ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โต อยู่แบงค์ทำงานมาตลอดชีวิตไอ้โตเนี่ยไอ้ตัวละครเนี่ยมันก็ยังจะถูกไล่ออกด้วยนะมันก็เป็นแบบการสะท้อนสังคมให้เห็นว่าโลกใบนี้มันบีบให้ตัวละครโตเนี่ยตัดสินใจทำอะไรที่มันร้ายแรงมากๆอยู่และอีกคนนึงครับก็คือตัวละครเพชรที่แสดงโดยคุณริวอันนี้จะเป็นเด็กไฟแรงครับทันคนหัวเร็วแต่ก็มีความแกมโกงนะเล่ห์เหลี่ยมเอาตัวรอดเป็นคือหนังเนี่ยพยายามจะหาเหตุผลให้ทั้งสองเนี่ยมีน้ำหนักมากพอครับที่จะทำอะไรแรงๆขึ้นมานั่นก็คือการโกงเงินจากบัญชีคนตายนั่นแหละตามที่หนังบอกไปถามว่าเข้าใจไหมผมก็เข้าใจพวกเขานะว่าทำไมต้องทำลงไปแอบรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยครับเรื่องความบุ่มบามแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้หนังมันโยนเมสเสจใหญ่ๆมาให้แล้วว่าการที่คนจะตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ยมันจะมีเหตุผลมารองรับเสมอไม่ว่าจะดีหรือว่าชั่วก็ตาม 2 ที่ผมชอบก็คือการนำเสนอการโกงการเดินทางของทั้ง2ตัวละครครับอย่าลืมนะว่า2ตัวละครเอกของเราเป็นเพียงแค่พนักงานธรรมดาเท่านั้นคนธรรมดาในระบบครับทำงานกินเงินเดือนแต่ละเดือนไปพอพวกเขาจะต้องวางแผนเอาเงินออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นแบบเขาจะทำอย่างไรให้การดำเนินการแบบนี้ไม่โป๊ะแตกหนังใส่ใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งผมชอบที่ได้เห็น detail ตรงนี้แปลกดีครับสำหรับหนังไทยแต่ว่าหนังต่างประเทศผมก็ไม่ค่อยได้ดูแบบนี้เหมือนกันใครที่เคยดูหนังนอกที่มีไอเดียประมาณนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้นะซึ่งตั้งแต่ตอนต้นเรื่องที่เจอช่องโหว่เรื่องเงินคนตายมันจะนำพาพวกเขาไปเจอกับอะไรบ้างเนี่ยบอกเลยว่าเดือดนะเพราะว่าหนังพาเราไปไกลไกลดิ่งไปถึงขั้นแบบแก๊งมาเฟียพัทยาเลยทีเดียว
เป็นลูกค่ะ
มีปัญหาอะไรเหรอ
ส่วนที่ 3 ที่ผมชอบก็คือการผูกเรื่องราวของแต่ละตัวเข้าด้วยกันและการเสียดสีสังคมอันนี้ขอแถมนิดหนึ่งครับคือไอตัวที่พี่เคนเล่นเนี่ยมันก็มีปัญหาก็คืออยากให้ลูกได้ดีทำทุกอย่างเพื่อลูกขนาดที่ว่ายอมโกงเงินกันเลยทีเดียวตัวละครเพชรก็มีปัญหาครับคือเขาเนี่ยดันไปมีเรื่องกับแก๊งมาเฟียต้องหาเงินก้อนโตมาใช้โดนโกงโดนเอาเปรียบอะไรก็ว่าไปแล้วก็จะมีเส้นเรื่องเล็กๆของตัวละครลูกสาวกับพี่ฮิวโก้ตามข้อมูลเขาบอกว่าตัวละครของพี่ฮิวโก้เนี่ยชื่อวอดก้านะครับมันก็จะเป็นแบบนักฆ่ารับจ้างพอเรื่องการโกงเงินคนตายเข้ามาถึงหูของมันเนี่ยมันก็เลยถ่อไปตามตัวลูกสาวของป้าจิตที่เป็นคนตายที่เป็นเหยื่อในการโดนเอาเงินออกจากบัญชีเนี่ยถ่อไปหาเลยครับเพราะว่าจะเอาเงินเหมือนกันทีนี้หนังมันก็จะแบ่งเป็น3ทีมเนาะก็คือทีมพนักงานแบงค์ที่เป็นตัวสร้างเรื่องทีมมาเฟียที่รู้เรื่องนะแล้วก็เป็นตัวร้ายหลักล็อกคอขู่มาเลยนะว่าแบบไอ้เพชรกับโตเนี่ยต้องหาเงินจากคนตายมาให้พวกมันทุกเดือนแล้วก็ทีมวอดก้าครับกับลูกสาวป้าจิตที่ก็อยากได้เงินจากบัญชีเหมือนกันเพราะว่าเป็นลูกสาวเนาะส่วนไอ้วอดก้าก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะมันก็อยากได้เงินเพราะว่ามันได้ข่าวมาแล้วมันก็มี skill ในการแบบ action มี skill ในการแบบฆ่าคนอะไรประมาณนี้นำไปสู่เรื่องราวที่พวกเขาจะต้องเจอกันแล้วก็มีปะทะกันที่เซอร์ไพรส์ในช่วงปะทะกันก็คือตัวละครวอดก้าเนี่ยมีคิว action ที่ดีมากดีทั้ง cast ดีทั้งการนำเสนอฉากต่อสู้คือมันเกินคาดผมมากไม่คิดว่าจะได้เห็นเดือดขนาดนี้มันเป็นการรวมคนเหี้ยเข้าด้วยกันครับพูดแรงๆคือต่างคนมันก็ต่างมีเหตุผลแหละแต่สุดท้ายใครจะได้เงินนี้ไปมันก็ต้องไปดูเอาเองนะครับแล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆที่หนังเสียดสีปูเสื่อมาเลย นั่นก็คือการเสียดสีระบบต่างๆในประเทศไทยนะตั้งแต่สถาบันครอบครัวที่พ่อแม่เนี่ยรักลูกเหลือเกินทำทุกอย่างเพื่อลูกเกินไปโดยที่ไม่ได้ดูเลยนะว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือว่าก็ไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองพร้อมแค่ไหนไอตัวละครโตไม่เท่าไหร่นะแต่ตัวละครแม่ลูกนี่แหละโอ้โหหน้าหมั่นไส้มากโดยเฉพาะแม่นะคือจะเอานั่นจะเอานี่อันนี้ก็สำคัญจะเอาโรงเรียน top ประเทศ top ภูมิภาคอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเหตุผลว่าทำไมตัวละครโตถึงต้องหาเงินมาเยอะๆแล้วมันก็จะถูกโยงเข้าไปถึงกระบวนการการศึกษาด้วยนะว่ามันมีเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังมีการยัดเงินมีเรื่องของกลุ่มผู้ปกครองที่ถ้ามาอยู่ในสังคมแบบนี้แล้วสังคมคนรวยแล้วหันกลับไปไม่ได้แล้วนะมันก็จะเป็นแบบเขามีเงินเราก็ต้องใช้เงินเขามีเราก็ต้องมีนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของตัวละครพระเอกนั่นคือการไขว่คว้าเกินตัวเองซึ่งมันกระทบไปหมดเลยครับพอมันทำอะไรที่มันเกินตัวเนาะ
15 ล้านอะ มันแค่ค่าเล่าเรียน หาเงินมาเยอะๆนะพ่อ
แล้วก็จะมีเรื่องประเด็นของแรงงานคนทำงานด้วยระบบลูกจ้างนายจ้างที่หนังดูจะขยี้หนักมากนะในช่วงแรกมีการบอกว่าพนักงานดีเด่นอย่างพี่เคนเนี่ยทำดีแทบตายสุดท้ายสิ่งที่ตัดสินเขาคือระบบขีดเส้นทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่ดูความเป็นมนุษย์ของใครเลยสุดท้ายมันเลยบีบให้ใครหลายคนเนี่ยจบชีวิตเพราะเครียดเรื่องงานหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายขึ้นมา
ปีนี้มีโบนัสป่ะพี่ แล้ว AI ก็ยังประเมินพี่ต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยนะ
ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างครับสำหรับลักกันวันตายผมว่าเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังที่จบในตัวมันคือหนังที่ไม่ได้มีภาคต่ออะไรหรอกผมว่าแต่ว่าตอนจบมันดูเป็นปลายเปิดนะแต่ผมติดตรงนี้แหละเพราะว่าหนังมันนำเสนอดูง่ายครับลุ้นง่ายๆสนุกเข้าใจได้ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรให้มันปวดหัวมากแต่คนที่ดูจบจะเห็นเลยว่าหนังมีการปูหลายๆปมไว้แล้วก็สุดท้ายไม่ยอมแก้ให้มันเคลียร์แบบ 100% นะ feel แบบสุดท้ายมันก็ปล่อยทิ้งไม่ได้มีการมากล่าวถึงแล้วก็ปล่อยให้เราไปคิดต่อเองแบบหนังปลายเปิดช่วงท้ายซึ่งผมว่าปมเล็กๆน้อยๆมันเคลียร์ได้พอปล่อยให้คิดเองแล้วมันเหมือนลอยแพคนดูไปนิดนึงส่วนที่2ก็คือผมรู้สึกไม่ค่อยชอบตัวละครเหี้ยๆทั้งหลายนี้เลยครับคือบางคนมันดำมันก็ดำแบบไม่เอาอะไรแล้วดำสนิทไม่เทาเลยเข้าใจอยู่นะว่าบางคนมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่มาที่ไปเรื่องเหตุผลแค่มันรู้สึกว่ามันอยากได้เงินแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมแต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าตัวละครมีมิติเดียวแบบนี้มันมีเหตุผลในตัวเองขึ้นมาบ้างเนี่ยจะดีหรือชั่วอะไรก็ตามอย่างน้อยๆถ้ามันมีเหตุผลมารองรับมันก็จะสร้างมิติได้มากกว่านี้และบางตัวด้วยนะโอ้โหขาวขาวคนดีเหลือเกินกลายเป็นว่าตัวละครที่แข็งแรงที่สุดก็คือ2พนักงานแบงก์ตัวเอกที่ใจหนึ่งก็จำเป็นต้องทำอีกใจหนึ่งแม่งก็ไม่อยากทำเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ดี โอเคสรุปกันดีกว่าครับสำหรับหนังเรื่องลักกันวันตายหนังไทยเรื่องใหม่จาก Netflix ที่ผมว่าคนที่ชอบดูหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะหนังไทยและยิ่งมีหนังไทยไอเดียเจ๋งๆแบบนี้อีกเนี่ยอยากให้ลองเข้าไปดูด้วยตาตัวเองจริงๆครับนักแสดงดีแสดงถึงพี่เคนธีรเดชไต่อารมณ์การแสดงได้ดีเลยอาจจะแอบเบาไปนิดนะช่วงที่มันต้องระเบิดกันแต่ โดยรวมโคตรมีเสน่ห์เลยครับ ดูเอามันมันก็บันเทิงดี แต่ถ้าเจาะไปทีละส่วนละส่วน โอ้โห หนังแม่งหม่นหมอง dark อยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะประเด็นสังคมคนทำงานนะ ยิ่งฉากหลังของเรื่องมันอยู่ในพัทยาด้วยแล้ว โอ้โห มันยิ่งทำให้ความน่ากลัวของเบื้องหลังแสงสีเนี่ยมันดำมืดสะใจคนดูเหลือเกิน ใครที่อยากดูมีเวลาสัก 2 ชั่วโมงต้องดูเลยครับ กับลักกันวันตาย วันนี้ทาง Netflix เท่านั้น
ขอโทษนะคะ สอบถามเรื่องเงินในบัญชีของคุณถนอมจิตจิตดีค่ะ เป็นลูกค่ะ
มีปัญหาอะไรเหรอ
มึงหนีตอนเนี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรนะ
ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอแบบนี้ของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์ครับ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีดมากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ